นะฮะ
ถ้า ได้เป็นประธานรุ่นแล้ว เราจะทำอะไรบ้างครับ
ก็เรียนให้สนุกครับ อ่าปาร์ตี้เต็มที่ครับ
ก็ไม่มีอะไรครับตัวผมก็เน้นเรื่องกินครับแล้วก็
เออ
อยากให้บรรยากาศในรุ่นเรามีความสนุกสนานเหมือนที่พี่ๆดูแลพวกเราครับ
ฝ้ายก็จะเน้นให้พวกเราคนไทยแอโรไทยมีเกียรติมีศักดิ์ศรี กินดีอยู่ดีค่ะจ่ายเงินดิจิตอลอะไรดีค่ะ
อยู่ดีอยู่ดี ใช้เงิน digital wallet ด้วยสมัครหรือยังนะดูเหมือนจะไม่ได้นะพวกเรา
เพราะว่า
รู้สึกพอสมัครมาปุ๊บมันขึ้นว่าด่ารัฐบาลเยอะไม่ให้อะไรอย่างนี้ป่ะไอ้นี่ก็นักกีฬานักกีฬา
เน้นเวลาว่างนะครับพักผ่อนเยอะๆนะ
อ่า
เลิกเร็วๆครับ
เลิกเร็วๆถ้าได้เป็นประธานที่จะเลิก
เออ
ใช่ครับ
เร็วๆแล้วมาเรียนอะมาเรียน
มาเรียนก็ช้าๆก็ได้
ช้าๆเออ
เออน้ำเงินไป
อ่าพับแล้วก็เดี๋ยวเจ้าที่เดินเก็บนี่เจ้าที่เดินเก็บ
จะมี จะมีสาวสวยจากกกต
อ่า
สรปกนมมานะฮะ
<laughs> นะครับ หมายเลขสอง
อ่า ดี เอ็ม ครับ
หมายเลขสี่
อ่าไอซ์ ไฟ เรามีเกียรติเลย
หมายเลขหนึ่ง
อ๋อพี่นุอ่า
มีครบทุกเบอร์แล้วนะ
ครบแล้วอ่าสูสี
โอเค
เออ
นะเรามาดูคะแนนนะครับ
อ่า ครับ
เป็น real time ของเรา
เออ
นี่
คุณนี่ชอบแบบนี้นะชอบแบบนี้เป็นด้วย
สิบ ใช่ใช่ นะเราได้ท่านประธานรุ่นของเราแล้วนะครับ ที อาร์ เอ็ม รุ่นสองทับหกเจ็ดของเรา
ใช่
นะท่านประธาน กล่าวบอกอะไรสักนิดหนึ่งครับผม
ครับ
ก็ยังยืนยันอยู่นะครับ ถ้าเกิดทางทีมงานช่วยได้นะครับ
เออ
นอนนอนอะไรนะเลิกดึก
นอนดึก
เรียนเช้าอะไรใช่ไหม
เช้า เรียนช้าเรียนช้า
เรียนช้าหน่อยแล้วเลิกเร็วหน่อยครับ
เรียนเช้าหน่อยเลิกอะไรนะเลิกเร็วหน่อย
เลิกเร็วหน่อยครับ
เรียนช้าหน่อยเลิกเร็วหน่อยใช่ไหมฮะคะแนนอันดับสองเราก็คือรอง
ครับ
รองประธานของเราถ้า
ในกรณีที่
ในกรณีที่ประธานไม่อยู่นะครับสูญหายไป
ประธาน ไม่
รองประธานก็ทำหน้าที่แทนมา บี เอ็ม บอกว่าเรื่องกินคือเรื่องใหญ่ของผม
ท่านนั้น
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องสำคัญคือเรื่องเหรัญญิกครับผม
อ่าเสร็จ ในเรื่องนี้เออ
นะต้องเป็นคนเก็บเงินกันเผื่อนะครับในวันทานเลี้ยงเนาะให้ไปเลยนะครับหนูก็จะคอยเป่าเรียกเพื่อนๆมาร่วมนะครับในการเข้ากิจกรรม
อืม
ใช้ครั้งแรกเลยก็คือกิจกรรมเย็นนี้ Body Combat เลยนะครับผมโอเคเนาะอ้าวขอเสียงปรบมือทั้งสี่ท่านเลยครับผม
ครับผม